สรุปข้อมูลประชุมผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดโรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองประจำเดือนเมษายน 2557 1. ฝ่ายกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเพื่อชนะยาเสพติดโรงเรียนการกำลังสำรองได้ประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติงานพลังแผ่นดินเพื่อชนะยาเสพติด โรงเรียนการกำลังสำรองประจำเดือนเมษายน 2557 เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2557 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมกองบัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรองโดยมีพันเอกวิพุทธแสงเงินอ่อนเสนาธิการโรงเรียนการกำลังสำรองเป็นประธานในการประชุม 2. ฝ่ายยุทธการและการข่าวศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดโรงเรียนการกำลังสำรองกองบริการได้จัดจุดตรวจภายในบริเวณหมู่บ้านโรงเรียนการกำลังสำรองเมื่อวันที่ 10 และ 24 เมษายน 2557 เวลา 21 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเพื่อตรวจค้นหายาเสพติดและดูแลการสวมใส่หมวกกันน็อกและอุปกรณ์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของข้าราชการและครอบครัวโรงเรียนการกำลังสำรองโดยไม่มีผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและการสวมใส่หมวกกันน็อกและอุปกรณ์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แต่อย่างใดกองบริการกองพันนักเรียนและหน่วยตรวจโรคทำการตรวจหาสิ่งเสพติดทหารกองประจำการณโรงนอนทหารของหน่วยหน่วยละ1ครั้งเมื่อวันที่ 9 และวันที่ 10 เมษายน 2557 ผลการตรวจไม่พบสิ่งเสพติดและของผิดกฎหมาย กองยุทธการและการข่าวได้ดำเนินการตรวจสอบการทำงานของกล้องวงจรปิดบริเวณหมู่บ้านโรงเรียนการกำลังสำรองติดตั้งที่ป้อม 1 ทางเข้าหน้าหมู่บ้านและป้อม 2 ทางไปตลาดล่างเพื่อให้การทำงานของกล้องวงจรปิดมีการบันทึกข้อมูลเป็นไปอย่างสม่ำเสมอและเป็นประโยชน์ในด้านการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านโรงเรียนการกำลังสำรองในห้วงเดือนเมษายน 2557 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบสิ่งผิดปกติหน่วยตรวจโรคได้ดำเนินการสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะขั้นต้นให้แก่ข้าราชการสังกัดโรงเรียนการกำลังสำรองจำนวน 10 ครั้งดังนี้เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2557 ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วยกองพันนักเรียนจำนวน 24 นายกองบริการจำนวน 20 นายผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2557 ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วยตรวจโรคจำนวน 10 นายกองบัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรองจำนวน 10 นายและส่วนการศึกษาจำนวน 15 นายผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2557 ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วยกองพันนักเรียนจำนวน 20 นายกองบริการจำนวน 20 นายผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2557 ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วยตรวจโรคจำนวน 13 นาย กองบัญชาการจำนวน 12 นาย และส่วนการศึกษาจำนวน 12 นาย ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ และได้สรุปเป็นตารางสรุปยอดกำลังพลที่รับการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะด้วย กองร้อยบริการได้ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะทหารกองประจำการ กองร้อยบริการจำนวน 15 นาย เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2557 เวลา 14 นาฬิกา ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ กองร้อยกองบังคับการและบริการกองพันนักเรียน ได้ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะทหารกองประจำการ ปรากฏว่าพบสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน 2 นายคือพลทหารสรัญยูปองลักษณ์ผัดที่ 1/56 ลงทัณฑ์โดยจำขังจำนวน 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 เมษายน 2557 พลทหารอรรถพล วังในกุล ผัดที่ 1/55 ลงทัณฑ์โดยจำขังจำนวน 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2557 และตรวจพบกัญชาจำนวน 1 นาย คือพลทหารวิสรุตเนตรวงศ์ผัดที่ 1/56 ลงทัณฑ์โดยจำขังจำนวน 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 เมษายน 2557 ส่วนการศึกษา จัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษในห้องโถงส่วนการศึกษา และในห้องเรียนส่วนการศึกษาเพื่อให้กำลังพลที่เข้ารับการศึกษาหลักสูตรต่างๆ ได้รับรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด เพื่อนำไปขยายผลที่หน่วยต้นสังกัดในโอกาสต่อไป กองพันนักเรียน โดยพันตรีสมบัติเฟื่องศิลาตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการและบริการกองพันนักเรียน ได้ดำเนินการอบรมเรื่องยาเสพติดให้กับทหารกองประจำการของกองพันนักเรียน ก่อนทหารกองประจำการรับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงจำนวน 74 นาย โรงเรียนการกำลังสำรอง ได้ดำเนินการเปิดกล่องรับแจ้งเบาะแส และเรื่องราวร้องทุกข์ประจำเดือนเมษายน 2557 จำนวน 10 กล่อง ซึ่งได้ติดตั้งที่หน่วยกองบัญชาการ ส่วนการศึกษา กองบริการ กองร้อยบริการ กองพันนักเรียน ร้านค้าสวัสดิการ ศาลามาตุลีรังสรรค์ ร้านอาหารมาตุลี และกองทุนชุมชนทหาร ปรากฏว่าไม่มีการแจ้งเบาะแสและเรื่องราวร้องทุกข์แต่อย่างใด โรงเรียนการกำลังสำรองได้ประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี ขอข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด รวมทั้งพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ต้องเพ่งเล็ง และบริเวณโดยรอบในห้วงเดือนเมษายน 2557 ได้ดำเนินมาตรการตรวจค้นบุคคลและจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวน 11 คดี โดยแยกเป็นคดีตามประเภทดังนี้ ยาบ้าจำนวน 11 คดี ครอบครอง 1 ราย เสพ 2 ราย ครอบครองเพื่อจำหน่าย 5 ราย จำหน่าย 2 ราย ขับเสพ 1 ราย และดำเนินการส่งบำบัด สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจำนวน 3 ราย ในจำนวนนี้โรงเรียนการกำลังสำรองไม่มีกำลังพลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดโรงเรียนการกำลังสำรอง ชุมชนโรงเรียนการกำลังสำรอง ได้ประชาสัมพันธ์เสียงทางสาย ได้ประกาศประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้ผู้พักอาศัยในชุมชนโรงเรียนการกำลังสำรองได้รับทราบในทุกวันอังคารเวลา 17:30 น.ในวันอังคารที่ 1 เมษายน 2557 เรื่องไอซ์ยาเสพติดที่ประเทศไทยต้องเอาชนะ ในวันอังคารที่ 8 เมษายน 2557 เรื่องยาบ้าหายนะสังคม ในวันอังคารที่ 22 เมษายน 2557 เรื่องยาเสพติดที่แพร่ระบาดในประเทศไทย
สวัสดีครับ เจออีกตอนเย็นนะครับ
และในวันอังคารที่ 29 เมษายน 2557 เรื่องเราจะไม่ปล่อยให้ผู้ค้ายาเสพติด ผู้ค้าอาวุธสงคราม ผู้ก่อการร้าย ผู้มีอิทธิพล ทำลายความสงบสุขของแผ่นดินไทย พันโท adul panskul หัวหน้าแผนกกิจการพลเรือนกองยุทธการและการข่าว โรงเรียนการกำลังสำรอง ช่วยราชการส่วนการศึกษา โรงเรียนการกำลังสำรอง ได้เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดให้โทษให้กับสมาชิกอาสาสมัครจัดตั้งและทดแทน 3 จังหวัดชายแดนใต้รุ่นที่ 17 จำนวน 600 นาย เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2557 เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนการกำลังสำรอง และเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2557 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ ห้องเรียน 1 ส่วนการศึกษา โรงเรียนการกำลังสำรอง พันโท adul panskul ได้สอนวิชายาเสพติดให้โทษให้กับหลักสูตรนายสิบสัสดีอาวุโสรุ่นที่ 25 จำนวน 40 นาย ยาเสพติดก็เหมือนเป็ด ปลากินเป็ดนะ และเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2557 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกา ณ ห้องอบรมอาคารมาตุลีโภชนา พันโท adul panskul เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดตามโครงการหน่วยทหารสีขาวของกองทัพบกให้กับบุตรหลานของข้าราชการโรงเรียนการกำลังสำรองจำนวน 20 คน ศูนย์ปฏิบัติงานพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติด โรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติด โรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง ประจำเดือนเมษายน 2557 ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
คนไทยทุกท่านต่อต้านยาเสพติด รักในหลวงห่วงลูกห่วงหลาน ตำรวจทหารไม่ขายยาเสพติด รักในหลวงห่วงลูกห่วงหลาน กำนันผู้ใหญ่บ้านต่อต้านยาเสพติดเด้อสิบอกให้